โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มี In-Ear Wireless Monitor นะครับ มารีวิวให้ฟังกันนะครับ จริงๆเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วแหละตัวนี้นะครับผม เพราะว่าออกมาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้ ผมจะมาพูดถึง การใช้งานของมันและปัญหาที่เจอ จริงๆ จากการใช้งานจากผมเองนะครับ ตัวนี้ก็คือ Nux นะครับผม B7psm นะครับผม มันจะมาพร้อมกับเคสชาร์จแบบนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะ พูดสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับผมตัวนี้เป็นคลื่น 5.8 GHz Wireless System นะครับผม นะฮะเอามาแบบไปเร็วๆเลยกันนะครับผมก็คือ easy to use and operate 30 เมตร transmission range นะครับผม 24 บิต 40 GHz High Quality คุณภาพเสียงเนี่ย จากที่ผมลองใช้งานเนี่ยถือว่าเคลียร์นะครับผมถ้าเกิดใครใช้ ของ M-Web อยู่นะครับ ตัวที่เป็น 2.4 ตัวนั้น ตัวนี้จะเสียงเคลียร์กว่าเสียงมันจะมีความชัดกว่านะครับผม 4 hours battery life นะครับประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับถ้าชาร์จเต็มๆนะครับผมค่าความหน่วง low latency นะครับก็น้อยกว่า 5.5 millisecond นะครับ millisec นะก็น้อยกว่า 5.5 เสี้ยววินาทีประมาณนั้นนะฮะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในภาษาไทยนะ แล้วก็ range of 90 feet นะครับผมที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับผมนะฮะก็คือไกลพอสมควร คือผมเองเนี่ย ไม่ได้เอามาใช้เพื่อจะเดินไปไหนไกลๆหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็น wireless guitar หรือว่าพวก in ear wireless อย่างเงี้ยครับ อยากจะเอามาใช้เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ที่สายแจ็คมันไม่พันกันไม่ต้องมันหนักที่เอา ตัว belt มาติดไว้ที่กับตัวนะครับนะฮะก็สะดวกดีนะครับผมเปิดมาปุ๊บเคสเขาดีนะเคสเขาสวยงามแข็งแรงดูสวย นะครับ ก็จะมีอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเคสชาร์จนะครับ ก็เวลาชาร์จก็ เนี่ยมีช่อง USB Type C ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมกดชาร์จให้ดูผม พอกดชาร์จปุ๊บเราเสียบอย่างนี้มันก็จะชาร์จตัวมันเองเลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่า สามารถ ปล่อยเป็น power คล้ายๆเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ แล้วก็แถมหัว 2 ขีดหรือว่า TRS มาครับ มันเป็นแบบหัวหมุนนะ ไม่ใช่หัวเสียบตรงๆครับ เพราะว่าตัวของเขาเองมันเป็นเนี่ยมันเป็นเกลียวหมุนเห็นไหมเพื่อนๆเกลียวหมุนนะเวลาจะใส่ก็ จะต้องแบบว่า อย่างนี้หมุนเข้าไป นะ ไม่ยากก็คือ ไม่หลุดง่ายแน่นอนนะฮะ ก็ต้องเก็บไว้ได้ดีเพราะว่าไม่รู้ว่าหาซื้อได้หรือเปล่าหัวเกลียวหมุนอย่างนี้นะฮะ ไอตัวหัวเนี่ยหัวแจ็คเนี่ยเป็น หัวทองอ่ะ ทอง 24K หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าหัวมันดีมากเลยนะฮะถ้าเราใช้มาปุ๊บเนี่ยสมมติว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่ในเคสชาร์จเนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่กดชาร์จเราใส่ไปมันก็ไม่ชาร์จให้นะฮะแต่ว่าถ้าเรากดชาร์จเนี่ยมันก็จะทำการชาร์จเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนมันก็จะมีสายแถม มาให้ก็คือสายType C นะครับผมเอาไว้ชาร์จต่างหากเพราะที่ตัวมันเองก็ มีรูชาร์จด้วยเดี๋ยวดูอันนี้เป็นตัวรับนะหูฟังเราจะต่อจากทางนี้นะมี Type C ตรงนี้ด้วยนะครับหูฟังเราต่อจากตรงนี้เล็กครับง่ายๆเลยมีปุ่ม volume บวกกับลบ วัสดุก็คือสวยงามอะถามว่าแข็งแรงไหม ก็ถ้าไม่ตกแล้วไปเหยียบอะหรืออะไรประทับอะมันก็แข็งแรงนะครับผม วัสดุจะดูดี เลยตามราคานะครับตอนนี้ราคาที่ผมซื้อมาเมื่อประมาณเกือบเดือนที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตีกลมๆสัก 5,000 แล้วกันฮะมีช่วงออกใหม่ๆอยู่ก็ มันโห 8,000 นะผมเห็นยังมีบางร้านขาย 8,000 อยู่เลยมันก็แพงไปนะฮะพูดถึงข้อดีของมันก่อนเสียงเนี่ยเคลียร์ดีผมชอบชัด ฟังดูดีมากเลยแบบว่าฟังดูแบบเคลียร์อะพูดตรงๆอะถ้าเทียบกับเจ้า M-Wave ตัวเนี้ยนะครับ 2.4 นะฮะ ก็แต่จริงๆ M-Wave 2.4 นี้มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะวัสดุมันก็ดี แต่ตรงนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกไม่มีตัวเขาเรียกว่าตัวรับก็ไม่มีปรับ volume นะครับนะมันจะมีล็อตต่อมาผมก็มีอยู่ผมก็ใช้อยู่เวลาไปใช้งานจริงๆนะครับตัวนี้มันเป็นระบบ auto scan นะครับผม auto scan คือมันไม่มีอะไรให้กดเลย มันสแกนของมันเองเนี่ยตรงนี้อันนี้คือตัวส่งมาตัวส่งตัวนี้ก็จะไปอยู่กับ สายที่เขาปล่อยมอนิเตอร์มานะฮะ มันไม่มีปุ่มกดอะไรทั้งสิ้นเลย ตัว receive ตัวรับก็ใส่หูฟังเดียวแล้วก็ปรับดังเบาเดี๋ยวไม่มีตัวคราวนี้ auto scan ดีครับ แต่ว่าผมไปเจอข้อเสียมันตอนที่ไปเล่นบางที่นะบางที่ ช่าง sound ที่เขาใช้ บลูทูธอ่ะใช้ iPad เขี่ยเหมือนกันนะครับคลื่นอ่ะ ไม่ใช่บลูทูธเด็กคือเขาถ้าเราเตอร์ที่ร้านเป็น5เขาวิ่งสัญญาณที่5เหมือนกันเนี่ย ตรงเนี้ย เขาเขี่ยไม่ได้ นะครับแต่ของเราไม่ได้ถูกชนไม่ถูกเบียดนะ แต่คราวนี้กลายเป็นเขาเขี่ยไม่ได้พอเขาเขี่ยไม่ได้เขาไม่สามารถ setting sound ให้เราได้ คราวนี้เกิดจากอะไรถ้าเกิดเพื่อนๆมีความรู้จักกับช่าง sound แล้วได้คุยกัน เป็นมิตรภาพที่ดีหรือว่าช่าง sound คนนั้นเข้าใจดี ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนั้นนะไอ้ตัว iPad อ่ะจะมีวิธีหลบได้ไหมกับสัญญาณของการปรับเสียงจากมิกเซอร์ที่ช่าง sound engineer เขาจะต้องปรับ คือถ้าตัวเนี้ยถ้าเรามีข้อเสียของ auto scan คือ มันปรับไม่ได้ไงมันเปลี่ยนหลีกช่องไม่ได้หลีกของเขาไม่ได้สุดท้าย มันใช้ไม่ได้ อันนี้คือปัญหาที่ผมเจอนะผมกับนักร้องที่วงเนี่ยจะใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวกันเลย นะครับก็คือลองแล้วลองอีกก็ไม่ได้มันชนเขาเขี่ยไม่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมไม่แน่ใจว่าเวลา พี่ซาวเนี่ยเขามาเขี่ยเปิดมอนิเตอร์ในหูฟังของแต่ละคนเนี่ยเขาต้องเดินมาตรงเวทีใช่ไหมครับแล้วคราวนี้มันอาจจะด้วยความที่ใกล้กันหรือเปล่ามันเลยเขาเปิดหน้าบอร์ดให้ดูเลยแล้วแบบมันเขี่ยอะไรไม่ได้เลยอะตรงนั้นก็คราวนี้ผมไม่อยากให้มันมีปัญหาเรื่องการทำงานผมก็สุดท้ายผมก็ไม่ได้ใช้นี่ผมซื้อมาตัวเนี้ยผมซื้อมามัน2 อาทิตย์แล้วผม ยังไม่ได้เอาไปเล่นข้างนอกเลยนะ <laughs> ผมลองเล่นอยู่ในบ้านเพราะว่าวันที่จะเอาไปเล่นข้างนอกเนี่ยคือมันมีปัญหาเรื่องนี้มานะครับผมนะฮะส่วนนักร้องผมใช้มาก่อนเป็นหลายเดือนแล้วเหมือนกันพอมาเล่นสถานเนี่ยพอมาเล่นที่เนี่ยก็มีปัญหาดังนั้นก็เพื่อความสบายใจเราก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่นี่คือปัญหาของ auto scan สำหรับผมที่เจอนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนอื่นเจอกันบ้างหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆเจอก็คอมเมนต์มาลงบอกใต้คอมเมนต์หน่อยครับว่ามันมีปัญหาแบบนี้ไหมครับแล้วมันแก้ได้ยังไงนะครับผมเพราะว่ามันเป็น auto scan ผมไม่สามารถหลบได้แล้วเขาก็ ไม่หลบอ่ะพูดง่ายๆถ้าเขาไม่หลบไม่เป็นไรเราหลบให้แล้วกันเราจะได้ทำงานกันได้ร่วมกันได้นะครับผมตรงนี้ ก็ไม่ดราม่านะครับผมอันนี้ผมแค่มารีวิวให้ฟังแล้วก็มาบอกเล่าสู่การใช้งานจริงๆของมันนะฮะ คราวนี้ถามว่า เรื่องการเบียดโดนเบียดหรือว่าโดนชนมีไหม มีนะครับถ้าใช้ใกล้ๆกันเนี่ยจริงๆก็น่าจะเบียดมีการเบียดกันเลยเพราะผู้ผลิตเขาบอกว่าให้วางระยะห่างอยู่ในระดับประมาณนึงนะฮะ ประมาณนึงแล้วกันไม่ใกล้มากนะครับอย่างเช่น จากประสบการณ์ผมถ้าเกิดผมใช้ ตัวนี้ แล้วมี 2.4 ไว้ใกล้เนี่ยเช่นเนี่ยถ้ามี 2.4 อย่างเงี้ยตัวเนี้ยใกล้ๆเนี่ย ก็มีวืดนะครับผมมีเบียดกันมันก็พยายามจะ ทำให้ตัวเอง อยู่ได้คือเบียดกันอะพูดง่ายๆนั่นเองนะครับ คราวนี้ แต่ตัว 2.4 แน่นอนเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า 2.4 มันจะ ผมไม่แน่ใจนะผมรู้สึกว่าสัญญาณมันแรงกว่า 2.4 นะฮะยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า 2.4 กับ 5.8 กับ 2.4 มันแรงกว่าใช่ไหมมันไกลกว่าเท่าที่ผมรู้นะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหม ถ้า จ่ายมาในราคา 5,000 บาทแล้ว มันใช้งานได้ ทุกร้านทุกที่มันก็คงคุ้มค่านะครับแต่สำหรับผมก็ยังคุ้มอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ปัญหาหลักที่เจอมันคือมัน auto scan แล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนช่องได้นะครับผม ถ้าเกิด wireless อย่าง XY กีตาร์ที่ผมมีมันจะมี Smart Scan ใช่ไหมมันจะดูก่อนถ้ามีคำว่า Smart Scan มันจะดูก่อนว่าตรงไหนดีที่สุด แต่นี่มันไม่ใช่ Smart Scan นะ มันใช้คำว่า Auto Scan แต่คราวนี้พอ Auto Scan แล้วมันก็คงผมไม่รู้ว่ามันยึดอยู่ตรงนั้นเลยหรือเปล่า แล้วมันไม่เปลี่ยนให้ไม่หลบให้นะฮะถามว่าถ้าเกิด 5 เหมือนกันเบียดได้ไหมก็เบียดได้นะครับ อย่างตัวเนี้ย wireless ของ MWeb เนี่ย wireless อันนี้เป็น wireless กีตาร์นะครับเป็น 5 นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆกับตัวเนี้ยก็เบียดครับ ตัวนี้จะถูกเบียดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่โดน ตัวนี้ไม่กีตาร์เนี่ยไม่หาย ผมลองมาแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าผมใช้ตัวนี้แล้วมีตัวนี้อยู่ใกล้ๆตัวนี้ถูกเบียดแน่นอนนะครับ ประมาณนี้กันนะครับ ผมสำหรับเจ้า Nux B7psm นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังมองหา In Ear Wireless Monitor ก็ลองดูได้ครับ แต่ตอนนี้ล่าสุดเห็นมี XY ออกตัวใหม่มาแล้วนะครับ เป็น 5 เหมือนกันนะครับ ก็รูปทรงคล้ายๆเดิมแล้วผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่ตัวนั้น ข้อดีของตัวนั้นคือ มันมี Smart Scan คือแล้วก็เลือกช่องได้นะครับ เอาพูดง่ายๆคือ ทำมาเหมือนค่าตัวเนี้ย แต่ว่าราคาไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อประมาณได้ 2-3 อาทิตย์เองนะครับผมตัว XY ตัวนั้นก็ออกมาข้างหลังเนี้ยถ้าผมรู้อย่างนี้ผมอาจจะไปซื้อตัวนั้นก็ได้นะครับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าอะไรฮะ noise floor หรือว่าเสียง รบกวนนะครับ หรือว่าpink noise อะไรที่เขาเรียกกันเนี่ยครับสำหรับผมผมเองไม่ค่อยซีเรียสไม่ค่อยส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับผมแต่จากที่ผมใช้มาผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้รบกวน การฟังผมมากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัว Nux นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ B7psm นะครับ แล้วก็ อย่าง XY ตัวเก่า ผมไม่เคยมีนะ เขาบอกว่ามันก็มีปัญหาเหมือนกัน แล้วหลายคนหนีจาก XY มา Nux ก็มาเจอปัญหานี้เหมือนกัน ตอนดูคลิปรีวิว ตามช่องผู้ ทางร้านค้าเขาขายก็ไม่ได้มีเสียงแบบนี้ด้วยนะฮะอันนั้นก็คงไป post production อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่เราก็แล้วแต่ความซีเรียสแต่ละคนแล้วกัน แต่สำหรับผมผมไม่ได้ ซีเรียสในจุดนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าพอ ต่อฟังเสียงกีตาร์ตัวเอง แล้วต่อฟังโดยรวมแล้วผมชอบผมใช้งานได้ดีนะครับผม นะครับสำหรับเรื่อง pink noise หรือว่า noise floor อะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกกันนะครับ โอเค ก็ถือว่า เป็น แนวทางให้เพื่อนๆไปลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Nux B7psm นี้นะครับผมยังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าอยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับ แล้วผมมีรีวิวอะไรมาบอกเล่าสู่กันฟังในอนาคตข้างหน้าก็จะ เอามารีวิวให้ฟังนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมอูเกงแดงด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ